สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม และก็ลูกศิษย์ลูกหาทั้งใหม่และเก่า ทั้งผู้สำเร็จไปแล้วและผู้ยัง ไม่สำเร็จ แล้วก็ ทั้งผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย และผู้ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย ผมจะบอกนะ ความรู้มากในธรรมนะมันจะบังปัญญาพวกคุณนะ จะบอกเพราะพวกคุณรู้มากในธรรม นั่นแหละ ความรู้ รู้ยิ่งรู้เยอะโอ้ไปยึดเอาความรู้ พอมาหาอาจารย์วิทย์บางคนเนี่ยบางคนฟังอาจารย์วิทย์ได้ความรู้จากอาจารย์วิทย์ไปหรือฝากตัวเป็นลูกศิษย์ มาปลดล็อกกับอาจารย์วิทย์ได้ความรู้ไปเป็นหลงกับความรู้ความรู้มากในธรรมบังปัญญาที่แท้จริง นะฮะ แล้วก็หลงอยากบอกคนนู้นอยากสอนคนนี้เพื่ออะไรเพราะเขายกยอสรรเสริญเขาก็ด่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงมาพูดหาอะไรมันก็เลิกสอนในคนพวกนี้ เพราะมันต้องการคำสรรเสริญไง นะฮะยกย่อง นั่นแหละไปยึดเอาความรู้ว่าเป็นปัญญา ก็คือสัญญานั่นแหละเขาเรียกว่ามานะ มานะทิฏฐิ พอมันไปยึดเอาความรู้ตรงเนี้ยนะฮะ รู้มากไงก็เลยเกิดอัตตา อืมก็เลยมองไม่ออกหรอกว่าออิสระคือใคร นะฮะ อืม คือผู้ที่จะมาปลดล็อกให้คนบนโลกใบนี้ นะฮะ หลุดพ้นออกจากความมืดบอดความหลง อุปาทานหลุดพ้นจากการปฏิบัติทั้งหลายแบบไม่ต้องปฏิบัตินะอาจารย์เหมือนมีพระรูปหนึ่ง ท่านมาหาผมจากอุบล สามสิบแปดปีบวชมา ท่านบอกอาจารย์ที่ผมมาเนี่ย ผมยอมหมดทุกอย่าง นะฮะ แกเป็นทั้งเจ้าอาวาสเป็นทั้งอะไร พอฟังหลังจากฟังอาจารย์วิทย์ไม่ได้ทำอะไรเลยจนชาวบ้านเนี่ยจะไม่ศรัทธา ไม่ทำอะไรหมายถึงไม่พาสร้างกฐินผ้าป่าไม่ ทำพิธีอะไรสวดมนต์อะไรชาวบ้านก็เขาติดอยู่ตรงนี้ไงมันเพราะมันถูกสอนมาอย่างนั้น เขาก็เริ่มจะไม่ศรัทธาแกก็ไม่เป็นไรผมก็บอกแกยอมหมดทุกอย่างผมเห็นอาจารย์วิทย์พูดว่า อาจารย์วิทย์ปลดล็อกทำให้คนนะไม่ต้องทำอะไรแต่มีปัญญา อืม แล้วก็ไม่ต้องรักษาอะไรแบบอยู่แบบ ไม่มีตัวตนอ่ะ เนี่ยที่ผมมาหาอาจารย์ผมทำมาหมดอ่ะต้องคอยดูคอยรู้คอยรักษาอยู่ตลอด ฟังธรรมะมาก็ฟังมาหมด ฟังมามาที่ทำอะไรมาทำมาหมดแหละเจริญสติโอ้บ้าบอคอแตก ฟังสายปัญญาก็ฟังมาหมดแล้วแต่ไม่เห็นว่ามันจะหลุดพ้นออกจากความเป็นตัวตนสักทีอาจารย์ ก็มันได้แค่รู้ใช่ไหมล่ะใช่ เพราะมันมีรู้อยู่ไงมันเลยทุกข์มันก็หาวิธีดับทุกข์ ถูกไหม ก็ยังไม่มีดวงตาเห็นธรรมไงครับ อืม ถ้ามีดวงตาเห็นธรรมมันจะต้องหาวิธีดับทุกข์ไหมล่ะ เออ ก็สุขกับทุกข์มันเป็นของคู่โลกอยู่แล้ว นะฮะเป็นของคู่มนุษย์และสัตว์อยู่แล้ว นะฮะ เออ แล้วใครล่ะเป็นเจ้าของสุขและทุกข์ เออผมก็คุยกับแกแล้วผมชี้ตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องท่านต้องไปใช้ชีวิตนะ ดูสิทดสอบบททดสอบ เพราะว่าเมื่อเห็นตรงนี้เมื่อปล่อยทั้งหมดแล้วมันจะมีบททดสอบหลากหลายเข้ามา อย่าประมาทในธรรมอาจารย์แล้วกัน คำปฏิญาณตนพระก็ต้องปฏิญาณตนกับผมนะฮะ ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะแก่อายุมากอายุน้อย อืม ฮะ อาจารย์วิทย์ไม่มีในส่วนนั้นนะ ไม่อยู่ในสมมุติส่วนนั้นเพราะอย่างนั้นอย่าเอาสมมุติตรงนั้นมา อาจารย์ ต้องปฏิญาณตนต้องให้สัจจวาจานอบน้อม นอบน้อมในธรรมะ ที่อาจารย์ตรัสให้เห็นแจ้ง อ่านะฮะ ต้องวางรูปลักษณ์อาจารย์ให้ได้วางรูปลักษณ์ตัวเองให้ได้ นะฮะ อืม ของหยาบอะทิ้งไปก่อน วางเวทนาก็ได้ ทิ้งไปก่อน นะฮะ การที่อาจารย์วิทย์จะชี้เป็นชี้ตายชี้ให้เห็นได้ ทุกอย่างต้องยอม เพื่อความไม่ประมาท ต้องมีการปฏิญาณตน มีการทำให้ถูกต้องไม่งั้นแก่น ไปไม่ถึงแก่นมีหลายคนที่ให้สัจจวาจากับผมไว้แล้ว แต่ก็ ไปหลงกับความรู้ไงฮะนี่ไง ความรู้ก็เลยบังไปเยอะเลยไปไม่ถึงแก่นหล่นไง เพราะตั้งสัจจะวาจากับอาจารย์อาจารย์บอกว่ามันเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตเธอต้องถือสัจจะนี้ สัจจะนี่มันมันเป็นมโนกรรมที่ปรุงแต่งออกมาแล้วนะฮะ มโนกรรมวจีกรรมนะฮะ กายกรรมนะฮะ ถ้าคุณมีสัจจะคุณไม่มีวันที่จะถึงหรอก อาจารย์ไม่ได้เอาความรู้ในพระไตรปิฎกมาสอน หรือเอาความรู้ความจำจากคนอื่นอาจารย์เอา ตรัสรู้ธรรมถึงเอามาชี้ทางให้ แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นน่ะ นี่ไงปฏิสัมภิทาญาณ แต้งแตกฉานเนี่ยนะธรรมถึงจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้สาสุนีปาฏิหาริย์ ชี้เป็นชี้ตายชี้เข้าไปเนี่ย เล่าเล่าชี้ปั้งเดียวนี่สว่างจุดสะอึก เออจริงปฏิเสธผมไม่ได้ไง ถ้ามามาเพื่อเปิดใจกับอาจารย์ปฏิเสธไม่ได้สักสักอย่างเลยที่อาจารย์พูดมาเนี่ยพอปฏิเสธไม่ได้ยอมรับปั๊บมันจะไหลลงทั้งหมดเลย มันจะล้างมิจฉาทิฏฐิที่มันฝังรากลึกอยู่มันจะมองเห็นความจริงว่าเออความผิดพลาดมันจะเกิดการสารภาพบาปการไถ่บาปออกมานะฮะ สัญญากรรมอ่ะ อกุศลนะ กรรมที่เป็นฝ่ายกุศลจะถูกไถ่ถอนขึ้นมานะจะเข้าสู่ความเป็นกุศล กุศลของจิตมโนวิญญาณ ทีนี้แล้วก็ชี้เพื่อจะหลุดออกจากกุศล เนี่ยฮะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์วิทย์ทำ ไม่ใช่แบบที่พวกเธอเชื่อยึดมั่นถือมั่นกัน ไม่ใช่แบบว่าโอ้ยจะต้องเป็นพระที่จะต้องฆราวาสจะต้องสำรวมจะต้องมันคนละเรื่องโอ้ยเนี่ยท่านพูดได้ดีเหมือนกันเนี่ย เอ้าก็พูดดีก็ไปฟังเอาดิ อืมอันไหนที่ฟังแล้วมันปรุงแต่งแล้วชอบใจอะไปฟังเอาถูกใจที่นี่ไม่มีความชอบชอบใจหรือถูกใจ ที่นี่วัดชี้เป็นชี้ตายกันระหว่างบัวพ้นน้ำบัวที่กำลังจะ โผล่เหนือน้ำถ้าถูกสาหร่ายดึงลงไปอีกทางหนึ่งก็จมน้ำจมน้ำตาย แล้วแต่เวรกรรมของใครของมันไงตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นอาจารย์เอาเฉพาะเขาโค ขนโคมันมาอยู่ไม่ได้หรอก มันมาแค่พันพลาน นะฮะเขาโคนั่นต้องเขาโคที่สมบูรณ์นะครับ พร้อม อืม นั่นแหละฮะ นี่ไง อาจารย์ไม่ได้เก่ง มีคนบางคนมาบอกว่าเออเก่งกว่าพระเจ้าทำตัว นั่นทิฏฐิมานะแรงกล้าแล้วแต่พวกมึงจะคิด ก็ พระพุทธเจ้ากูไม่เคยเห็นหน้า แต่กูกราบไหว้ หลวงพ่อโสธร จิตใจกูสัมผัสไว้ตรงนั้นแค่นั้นเองตอนที่ อาจารย์กำลังเดินเส้นทางเนี้ย เมื่อไหร่ลูกมีดวงตาเห็นธรรมเหมือนพระเจ้าเห็นลูกจะช่วยคนต่อไป แค่นั้นแหละ ในระยะเวลา เป็นปีนะที่เดินทางแต่ตอนที่ที่กลับมาทำใหม่เพราะมันต้องทิ้งไประยะหนึ่งผมต้องไปใช้ชีวิตทางโลกเหมือนเหมือนมันมีเรื่องลูก เรื่องอะไรมามามาตัดรอนตรงนั้นทำให้ผมทิ้งไปหลายเดือนตั้งแต่มีนา ผมเริ่มต้นตั้งแต่ปีห้าแปด เริ่มเริ่มฟังธรรมะแล้ว เริ่มเจริญฝึกสติจริงจังก็ประมาณ ปลายต้นปีห้าเก้า เออฝึกสติฝึกจนตั้งมั่นตื่นรู้มาแล้วช่วงประมาณเดือนมีนาผมมีเหตุให้ผมต้องต้องวางไว้ก่อน จนถึงเดือนสิงหาผมมากลับมาทำใหม่ แล้วก็สองเดือน ยี่สิบห้าสิงหาจนถึงเก้าพฤศจิกาผมก็ ปังเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเริ่มทำมานั่นแหละตั้งแต่ต้นปีมกราผมอธิษฐานอย่างเงี้ยวันละสี่รอบไอ้วันละสองรอบ สวดมนต์เช้า สวดมนต์เย็น นะฮะมั่นอุดมการณ์ ของผมตรงนั้นสัจจะตรงนั้นน่ะผม ถือเป็นสรณะมาตลอดนะฮะ ที่ว่าขอให้ลูกได้ดวงตาใจลูกปรารถนาเป็นโสดาบัน ตอนนั้นนะเพราะว่ามันตอนนั้นมันยังไม่ถึงธรรมไง มันต้องเชื่อว่าต้องบวชต้องโอ้อุกิจทุกสิ่งทุกอย่างไงมันก็เลยปปภาวนาตนปรารถนาแค่ตรงนั้นไม่ได้บอกภาวนาตนยึดตรงนั้นไปคือคือก็ตามความเชื่อน่ะคิดว่าเออปิดอบายภูมิสามก็เจ็ดชาติก็ยังดีเว้ยแค่นั้นเอง เออแต่ เวลาสวดมนต์เสร็จจะนี่ไง อธิษฐานจิต ใส่สัจจะวาจากัน ต่อหน้าหลวงพ่อโสธร หน้าตักห้านิ้ว สูง กว้างห้านิ้วสูงก็ประมาณเนี้ยพระบูชาน่ะ นั่นแหละ จึงมีอาจารย์วิทย์ทุกวันนี้นะ เห็นดวงตาเห็นธรรมก็ พอผมพลิกปังแล้วผมก็ตรัสรู้ธรรมไงเหมือนพุทธเจ้าเห็นไงที่ผมบอกเมื่อไหร่ลูกมีดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าเห็นไง เนี่ยก็เลยกัดตัดเกิดการตรัสรู้ขึ้นมาเนี่ย ก็เลยทำให้ เป็นอาจารย์วิทยาชี้ลูกศิษย์ลูกหามากมายก่ายกองหลับๆก็ไม่ได้ว่าจะสมบูรณ์ทุกคนหรอกลูกศิษย์บางคนมันก็ หลงไง มันก็ ดูถูกครูบาอาจารย์มันไป ตอนมันมาทุกคนไหลเข้ามาหาผมธรรมะที่ผมพูดเนี่ยมันชัดเจนเมื่อก่อนมันยังไม่มี TikTok เท่าไหร่ เออพอหลังจากนั้นคนก็จำผมไม่พูดเกลื่อนมัน ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ส่วนของมันมันไม่มันไม่ทำลายอาสาวะมันก็ช่างมันมันไปหลงกับความรู้ก็เรื่องของมัน นะฮะ มันก็เป็นกรรมใครกรรมมันนะฮะสิ่งเหล่านี้มึงคิดว่ามันง่ายเป็นของเล่นๆโถเอ้ยกว่าพระเจ้าจะตรัสรู้ในสมัย สองพันกว่าปีน่ะพระองค์ ยากยิ่งนะโลกเกิดมาเท่าไหร่แล้วไม่มีใครตรัสรู้ธรรมมาช่วยโลกเลย มีการปฏิบัติกันมาเท่าไหร่แล้ว เห็นไหม พวกนี้มองเห็นของไม่มีประโยชน์ไร้ค่าคิดว่าเอาเงินซื้อไอ้ชาติหมา นั่นแหละฮะ มึงไม่เห็นประโยชน์ในเรื่องของธรรมะที่จะทำให้พวกมึงหลุดพ้นนะมึงไปหลงบุญหลงบาปหลงศรัทธาเปลือกกับกะพีแค่นั้นแหละโอเค คลิปนี้จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ